ไทยเดิน
เสียงนี้ได้ยินตลอด
หน้าสวย ไม่แดกแล
น่ารักอ่ะ
แก้ มแดง ไม่คนเดินเจ้าไม่เคยเหินเดินออกดินสอพอง
เฝ้าถนอมอ่อนโยนหอมหวนชวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่ง หมายปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่
ร้อน
เตือนให้ไตรตรองหากมีชายหมายปองระวังจะของเหลือแด
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา
รักเราหรือเลยนะ
จะบานคอยพระหรือบานคอยเนตร ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ ที่เซเว่น
โอ้ วัดตาเซเว่นอ่ะ
เปิด24 ชั่วโมงนะ
คอยได้ไหมคนดี
เซเว่นไหนระบุด้วย
พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีพ่อบ้านเชื่อโบราณดีแล้ว
หากเลือกบัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที
พูดจา สนอดี
ตำน้ำพริก ทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพาหรือบานคอยเนตร
จ้า
ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้
ที่ไหน
ข้างเม
โอ้
อะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
น่ากลัว
ทำไมยังไม่รักเลย
คอยได้ไหมคนด
ฟังีเวงด้วยอ่ะ
ชอบอะไรเงียบ
พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีพ่อบ้างเชื่อโบราณดีแล้ว
ากเลือกหัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที
พูดจา สนอดี
พยักหน้าอย่างเดียวเลย
เขาไม่สบายช่วยเขาหน่อยสิ
ไอเราก็ไม่ถนัดตำซะด้วย
เอาเถอะนะ
ตำน้ำพริก ทุกท
นี่ขนาดร้องต่ำแล้วนี่ยังน่ารักเลยอะ
ี ปากดีจริงๆเลย อีกนิดเดียวลงไปร้องในโอ่งแล้วเนี่ย
ถึง
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ตำน้ำพริกทุกที
ตามน้ำพริกตามน้ำพริก
เอาใหม่ตำก่อน ตำใหม่ตำใหม่
ตำน้ำพริกทุกที
ค่อยๆตำค่อยๆตำเดี๋ยวโคกแตกพอดี ค่อย
เสียงตำที่จนทุ่งสะเทือน
เพราะจังเลย